หน้าตาอาหารมื้อนี้จ้ะ ตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ ใส่ผ้าขี้ริ้วใส่หน่อไม้เฮาจ้ะ มาจ้ะมากินนำนางคือเก่านั่นล่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้ะนางก็ได้อันตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ใส่ผ้าขี้ริ้วสู่พี่น้องกิน แต่ว่าก่อนที่สิไปกินนางก็ขอขอบคุณทั้งอันเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะจ้ะที่เขามาเยี่ยมมาหานางนางก็คอยทยอยตอบไปอยู่จ้ะ บ้านใดที่นางบ้านได้ไปอย่าฟ้าวน้อยใจนะจ้ะนางก็ทิ้งช่วงระยะเวลามื้อหนึ่งสองมื้อจังซี้นางก็จั่งค่อยไปนะจ้ะนางก็บ่ตอบในเดี๋ยวนั้นเลยนางก็คือว่า เว้นระยะห่างไปในโตจังซี้นะจ้ะนางก็ตอบไปเบิดอยู่จ้ะนางพยายามตอบจ้ะ สำหรับ มื้อนี้ก็มาจ้ะเฮามาลงมือกันเลยค่ะนี่ ตำบักหุ่งใส่ตีนไก่จ้ะ มะเขือจ้ะ มะเขือ ผักกาดแก้ว ผักชีจ้ะผักชีผักชีก็บ่ค่อยสดปานใดจ้ะเหี่ยวๆดอก อืม คำแรกแห้งมาเอายังไงพี่น้องเนาะจ้ะ ผักขี้ริ้วเนาะจ้ะเนาะ ผักขี้ริ้วหน่อไม้ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะพี่น้องอยู่คนเดียวอยู่แล้วนาง โอ้พี่น้องคำแรกก็เผ็ดไปแล้ว อืม ผักกาดแก้ว อันไหนว่าน้องคำใหญ่ๆ อืม อืม กินคำหน่อยให้มาแซ่บม่วนมันไปคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม คำใหญ่กับผัดเผ็ดแบบที่หนึ่งมาไปพัง อืม อืม ตีนก็ไว้เห็นที่หลังกับพี่น้อง อืม โอ้ ฝาปิ่นกับมื้อนี้แหละครับพี่น้อง อืม อืม นั่งลวกเอาซื่อเนาะนางบ่ได้ต้มโดนเนาะมันหยาบๆจักหน่อยแน่ ยำเรียกๆเตะโกแล้วค่ะ เอาใจแขวดีเป็นรักเข้า อืม งามงามกว่าค่ำเนี่ย ตอนใหญ่น้ำไหลบัวหน้าเห็นใหญ่โพด อืมเรื่องเพชรคัก อืม น้ำใหม่กับค่ำน้ำใหม่ น้ำใหม่ก็บอกเล่นแก้เพชร ผักซีมวนมันลง อืม ถ่ายว่าบัดเทศเนี่ย เฮ็ดโพดเฮ็ดโพดบ่เบิ่งเจ้าของหลาย มาพี่น้อง ทำยังไงเก่าหน่ะเฮา สูงหน่อยเฮา มีปากมะเขือมือเนี่ย อืม บอกในบ่ดำแต่ว่าแกแกจักหน่อยพอดีซุปซ้ำนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ฝาปิ่นเลยตัวนี้นั่ง บักฮุงขึ้นหน่อยเดี๋ยวมีแต่ตอนไก่กับตอนนี้มันจะเครื่องมัน อืม อืม หักเด้อพี่น้อง กินไม่เผ็ดเราก็ไปหาเราเยี่ยมพี่น้องเองประเทศเนี่ย เราตอบคอมเมนต์นั่ง ตอบไปตอบมากับงอยงอยรับเป็นแต่ประเทศเนี่ย อืม แต่พักด้วยค่ะพี่น้อง กินยามไหนก็แซ่บคือเก่ากินเลี้ยงมือกันยังแซ่บ มันตำบักหุ่งนี่แล้ว นั่งอยากเริ่มอยากข้าวปุ้นแล้วค่ะพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวปุ้นมาหลายอาทิตย์แล้วเนาะ เริ่มอยากแล้ว มันเป็นพระเดือนแล้วบ่น่ามาได้กินข้าวปุ้นมันน่ะ นั่งมากินเลยได้จ้ะแมันบ่มีหมู่บ่มีหยังนั่งก็คือว่า บังคับเจ้าของเฮ็ดนั้นเป็นวินัย บ่ตัวเจ้าของแล้วอย่านั่งน่ะ อยากกินบ่นังบ่ได้กินน่ะ ช่วงปีใหม่มันน้ำหนักนางกันก็บ่ลงแต่ว่านางคิดว่ามันขึ้นอยู่ดอก แต่ว่า นางก็ดีใจแน่แต่ว่า นางนอนบ่โกนว่าซั่นผัวนางว่าเดียวเนี่ยนางมีปัญหาเรื่องโกน ผัวนางว่านางอ้วนมันเนี่ยนางนอนโกนว่าซั่น แนวที่นางเป็นปัญหากับนาง แล้วนางก็บ่เมื่อยหลายหอบก็บ่ค่อยขึ้นจ้ะพี่น้อง หอบนางบ่ค่อยขึ้นเลยเดียวนี่ ดีอีหลีนางอันนางบ่อ้วนบ่หยังขึ้นนะ มันอิ่มอยู่เด้อจ้ะนางกินว่าจะกินอิ่มกินเต็มอยู่เนี่ย แต่ว่ามันบ่มีข้าวมีแป้งเนาะมื้อเดียวมันก็โล่งจ้ะนะมันเลยบ่เฮ็ดให้เฮาอืดท้องเลยบ่เฮ็ดให้เฮาหายใจลำบากนางก็เลยบ่หอบขึ้น ทุกมื้อนี่นางก็กินคือเก่านี่ล่ะจ้ะแต่ว่าบ่มีแป้งบ่ให้มันแน่นเกินไป มาจ้ะเอาต่อเฮาเนี่ย อืม มันกินทั้งเบาเฮา มันจะกินอะไรมันสิเผ็ด อืม อืม ขี้มูกย่อยขี้มูกย่างเผ็ดหลาย ตีนไก่จ้ะพี่น้องเปื่อยเบิ่งเนาะ อืม เปื่อยดีอยู่จ้ะ ต้มตีนไก่แล้วก็ไปซักผ้าแล้วก็มานั่งตอบคอมเมนต์จ้ะต้มไปเป็นสิบนาทีพุ่นละเฮ็ดไฟกลางไว้จ้ะ ตื่นเช้าได้เวียกหลายอย่างคือเพิ่นว่าล่ะจ้ะ พ่อใหญ่เราจะไปเฮ็ดงานเจ็ดโมง เลยตื่นมาตั้งหกโมงพร้อมเรา เราไปแล้วนางก็เฮ็ดเวียกซักผ้าซักแพร ซักผ้าสองรอบพุ่นจ้ะ อากาศก็บ่ได้หนาวแล้วเท่าเดียวนี่พี่น้อง มันบ่หนาวเลยหนาวอยู่จ้ะ หนึ่งองศามื้อนี้นางเบิ่งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หนาวอีก บ่เบิดหน้าหนาวง่ายดอก มื้อนี้บ่มีแดดคือช่วงมืดๆจ้ะพี่น้อง บ่มีแดด คันมีแดดไคแน่แจ้งสว่างดีอยู่ มันไม่มีแดดเลยวันนี้ มันก็เลยดูเหมือนมืดๆ แล้วแต่พ่อพี่น้อง เอาแล้วว่าอย่างมันแซ่บ แซ่บปานซื้อ ถ้าซื้อเขาก็บ่แซ่บปานนี้ กินผู้เดียวยังแซ่บนั่ง ไปกินกับหมู่ๆก็บ่กินเผ็ดนำ อืม ใจถึงเลขแน่นอนค่ะพี่น้อง มีคนดวงดีถือใจปีใหม่บ่ นั่งนะถือเทละตัว ถือคืออยู่คนละหมองคนนั่งนักเทีย นั่งเลยบ่ซื้อ แต่ว่านั่งฝันดีนี่ก็มาขึ้นน่ะ ฝันได้เงินนะกับใครเนาะ อืม กินไก่เปื่อยๆจ้ะพี่น้อง เบิด เกี่ยงอุดสุดคือเตาห้อง อีกไม่กี่วันก็เปิดโรงเรียนแล้ว ข้างใส่ตั้งแต่แม่เลยจ้ะพี่น้องไปโรงเรียน มันมาระบาดอีกรอบแล้วเนาะ แต่ว่านั่งกับได้จองเข็มสามแล้วจ้ะวันจันทร์เนี่ยนะนั่งจะไปฉีดเข็มสามนะ อืม แซ่บฝีมือเจ้าของ มาแซ่บฝีมือเจ้าของแซ่บฝีมือไผเนาะครับพี่น้อง อันฝีมือเจ้าของมาแซ่บแล้วก็เบิดเท่านั้นแหละ อืม เผ็ดอยู่กับเผ็ดมาเผ็ดทอมือก้อนมือนึงนั่นนี่เนี่ย นั่งว่ามือก้อนมือนึงมันเผ็ดค้างว่ามีผักแก้มมันบ่มีอันนี้บ่นี่แล้วมีแต่ตำบักหุ่งโคโล ก็นั่งพอถั่วงอกเลยค่ะ ก็จะกินกับตำบักหุ่ง อืมแซ่บกว่าพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเผ็ดหลาย เผ็ดหลายค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะก็พี่น้องมากินตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ใส่อันผ่าขี้ริ้วเฮา ปากบานเลยค่ะพี่น้อง ปากโคกกะบานปากค้นกะบานคือกัน ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกเฟียงทั้งกอมเนี่ยด้วยจ้า สวัสดีจ้า